มื้อนี้น้องฉันกับแม่ก็สิมากิน
เมนูตำตำอีกแล้วค่ะ
ตำบักหุ่ง
ตำซั่วหมึกกระดองนะคะ
เป็นไดจ้า
ครับ
ขอชิมปลาหมึกก่อนนะคะ
ครับ แซ่บบ่กินเนาะ หมึกกรอบมาก
ผักอีหยังนี่คือหนามแท้
<laughs> สลัด สลัดแซ่บอยู่เด้นี่ สลัดแบบนี้ เขาเอิ้นว่าสลัดหยังก็บ่รู้ค่ะ หอม หัวหอม งามงาม
หมดไปปลาหมึก
หมดแล้ว ซื้อมาบ่หลาย
ซื้อมาสี่ตัว
หนวดใหญ่ๆ อวบๆ
เอาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันใหญ่โพด
เอาเลย
เอาอะไร เอานี่แล้วกัน ซิมปลาหมึกพี่น้อง ว้าย มาจ้ะ
คำใหญ่ๆ นำกัน เผ็ดอยู่เด้นี่ ตำพริกแห้ง
แม่น เผ็ดเผ็ด
แซ่บบ่ กิน เอา อย่ามา อิ่มแล้วแม่